ความเดิมตอนที่ผ่านมา ฉันก็เป็นห่วงคุณในฐานะเพื่อนคนหนึ่งก็เท่านั้น วิรดาพูดจบประโยค เธอก็เดินเลี่ยงไปมุมกาแฟ ทิ้งให้วรินทร์น้ำตาคลอเบ้าด้วยความน้อยใจ วิรดาเองก็ปวดใจไม่น้อยเช่นกัน แต่จะให้วรินทร์แสดงพฤติกรรมเหมือนจับปลาสองมือแบบนี้ เธอก็คงรับไม่ได้ จิรายุเดินเข้าห้องทำงานของวรินทร์ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม คุณรินครับ เลขาคุณไปไหน ผมมารับเธอไปทานข้าว คือเที่ยงนี้รินคงจะอนุญาตให้คุณจิรายุพาเลขารินไปทานข้าวเที่ยงด้วยไม่ได้หรอกนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ คือมีงานด่วนเข้ามาจริงๆ มีแขกสำคัญต้องการเข้าพักที่โรงแรมของเรา รินเลยต้องออกโรงเอง เอาไว้โอกาสหน้าดีไหมคะ ก็ได้ครับ ผมยังไงก็ได้ วรินทร์ใช้ความเป็นนายจ้างในการตัดสินใจแทน ทั้งๆที่ไม่ได้ถามความคิดเห็นหรือความสมัครใจจากอีกฝ่ายด้วยซ้ำ วีรดาเดินมาพร้อมแก้วกาแฟร้อนๆ เธอหันมาส่งยิ้มบางๆให้จิรายุที่นั่งเก้าอี้ด้านหน้าโต๊ะทำงานของนายสาว วรินทร์มองด้วยสายตาที่ขุ่นเคือง แต่ก็ยังมีรอยยิ้มบางๆ ปรากฏบนใบหน้า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียมารยาท สวัสดีค่ะคุณจิรายุ รับกาแฟหรือชาดีคะ วิรดาเอ่ยถามด้วยวาจาสุภาพที่นุ่มหู ยิ่งสร้างความประทับใจให้ชายหนุ่มเมื่อยามได้ฟัง เขายิ้มหน้าบานตอบกลับ จนวิรดาเองต้องรีบหลบสายตา วันนี้วิรดามาในชุดกระโปรงยาวสีโอรส เสื้อแขนกุดคอปีนเข้ารูปสีขาวจนเห็นทรวดทรงได้ชัด ผมสีน้ำตาลที่ยาวสลวย ปล่อยเต็มแผ่นหลัง มีกิ๊บเพชรเล็กๆติดผมเหนือใบหู ทำให้แลดูน่ารัก อะไรก็ได้ครับ ถ้าเป็นฝีมือคุณวี ผมทานได้หมด งั้นรอสักครู่นะคะ วิรดาเดินออกยังไม่ทันพ้นประตูวรินทร์ก็เอ่ยขึ้นมาก่อน เดี๋ยวสิ วิรดาหันมารอรับคำสั่ง วรินทร์แสร้งทำเป็นมองนาฬิกาข้อมือทำหน้าครุ่นคิด ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจัง คุณวี เราคงต้องไปกันแล้ว แขกคนสำคัญจะมาถึงโรงแรมภายใน5 นาทีนี้ คุณคงต้องไปกับรินแล้วล่ะ ขอโทษคุณจิรายุด้วยนะคะ รินต้องขอฉกตัวเลขารินไปทำงานก่อน พูดจบ เธอก็เดินมาคว้าแขนเลขาสาวให้เดินตาม วิรดาทำหน้างงๆ แต่ก็ไม่ได้ขัดขืนแต่อย่างใด เมื่อพ้นสายตา เธอก็รั้งให้อีกฝ่ายหยุดเดิน โดยที่วรินทร์ยังคงจับมือเธอไว้แน่น เดี๋ยวค่ะคุณริน นี่มันเรื่องอะไรกันคะ ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย แล้วเราจะไปไหนกัน แล้วทำไมคุณต้องลากฉันแบบนี้ด้วย เออจริงด้วย นั่นสินะ ขอโทษที วรินทร์พลางปล่อยมือ พักนี้รินนอนน้อยไปหน่อย น้ำในหูคงไม่เท่ากัน ไหนๆก็มาแล้ว วีตามรินมานี่ วรินทร์เดินนำ โดยมีวิรดาเดินตามด้วยสีหน้างงๆ คุณจะพาฉันไปไหน รินไม่พาวีไปขายหรอกนะ ถึงคุณจะพาฉันไปขายก็คงได้ไม่กี่บาท ใครบอก สวยๆแบบวีราคาดีเลยล่ะ ว่าแต่ขายไหมล่ะ คุณเลิกพูดเล่นเถอะ ตกลงคุณจะพาฉันไปไหนกันแน่ ก็ไปทำธุระไง ก็คุยงาน รีบตามมา โห สวยจังเลย ฉันไม่อยากรู้ว่าบนดาดฟ้าของโรงแรมมีสถานที่แบบนี้ด้วย วิลาดากวาดสายตาชมไปทั่วสวน มานี่สิ วรินทร์พาเธอมานั่งตรงเก้าอี้ยาว ใกล้กับต้นลีลาวดี ซึ่งอยู่ข้างๆสระน้ำ ตรงนี้เอาไว้รับรองแขก VIP เหรอคะ ฉันอยู่มาจะ4 ปีแล้ว ทำไมถึงไม่เคยรู้ ที่ตรงนี้มันคือที่ส่วนตัว รินไม่อยากให้ใครเห็น แล้วคุณพาฉันมาทำไมที่ส่วนตัวขนาดนี้ ก็วีเป็นคนสำคัญของรินนี่ วรินทร์เอ่ยด้วยน้ำเสียงไม่คาดหวังอะไร เธอไม่มองหน้าวิรดาด้วยซ้ำ สายตาทอดยาวไปยังตึกสูงล่าฟ้า วีมองเห็นพระจันทร์ไหม ไม่เห็นค่ะ ท้องฟ้าที่แจ่มใส สีฟ้าสดประดับประดาไปด้วยเมฆขาวน้อยใหญ่ ลอยเต็มอยู่เหนือน่านฟ้า มันมีนะ แค่มันมองไม่เห็นเพราะถูกพระอาทิตย์ที่มีแสงแรงกว่าบดบัง สองสายตาเงยหน้ามองไปยังท้องฟ้า พร้อมรอยยิ้มบางๆที่มุมปาก ฉันไม่เคยสังเกตเลยนะว่ามีพระจันทร์ในตอนกลางวัน ก็วีไม่เคยสนใจมันไง พระจันทร์น่ะ มันก็เปรียบเหมือนเพื่อนไว้คลายทุกข์คลายเหงาก็เท่านั้น คนเราน่ะชอบมองพระจันทร์ในตอนกลางคืน ไม่บ่อยครั้งนักหรอกที่จะมองมันเพราะความสวยงาม ยามไหนที่เศร้า ก็แหงนมองมันก็แค่นั้น วีรดาหันมามองวรินทร์ด้วยสายตาที่เข้าใจ ทำไมคุณพูดดูเศร้าจัง มีอะไรในใจหรือเปล่าคะ วีหมายถึงรินเหรอ ค่ะ รินก็แค่เสียงเล็กๆ ตะโกนไปก็คงไม่มีใครได้ยิน ว่าแต่วีหิวหรือยัง จะได้ลงไปทานข้าว ยังค่ะ แล้วสามีคุณล่ะคะ คุณรินไม่ไปดูแลเขาเหรอ วีหมายถึงเจสันใช่ไหม ค่ะ มันไม่ใช่หน้าที่ของริน วรินทร์พูดพลางหันมาสบตาพร้อมรอยยิ้มอ่อนๆ ทำไมคุณพูดแบบนั้น ในระหว่างที่สองสาวกำลังสนทนากันอยู่ ก็มีเสียงเรียกเข้าจากสมาร์ทโฟน มีอะไรคะเจสัน ได้สิคะ รินจะลงไปเดี๋ยวนี้ ค่ะ เตรียมไว้เผื่อ2ที่นะคะ รินจะพาเพื่อนไปด้วย ได้ค่ะ ค่ะ อีก5นาทีเจอกัน ปะ ไปไหนคะ ไปเรือนแก้ว รินจะแนะนำเจสันให้รู้จัก ฉันไม่ไปได้ไหมคะ ทำไมล่ะ เจสันเป็นคนน่ารักนะ วีเห็นแล้ววีต้องชอบ ค่ะ วีรดายิ้มรับ ก่อนจะเดินเคียงข้างกันไปด้วยหัวใจที่หน่วงนวง ชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลา นั่งโบกมือเป็นสัญญาณให้สองสาว วรินทร์ขยับเก้าอี้ให้วิรดานั่ง เจสันมองด้วยสีหน้าจับผิด เจสันคะนี่วิรดาเพื่อนรินเอง วี นี่เจสันสามีริน ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ยินดีเช่นกันนะสาวน้อย เราเคยเจอกันแล้ว เอ๊ะ เจอกันที่ไหนคะ วรินทร์ถามด้วยความอยากรู้ แม่สาวน้อยคนนี้แหละที่มาเคาะห้องผิด วิรดายิ้มเล็กน้อยแบบเขินๆ อ้าว วีไปหารินเหรอ พอดีฉันเห็นว่าคุณยังไม่ลงมาทำงานก็เลยเป็นห่วง ขอบคุณมากนะ รินดีใจจัง แหม ภรรยาผมดูมีความสุขผิดสังเกตนะ เจสันทำแซว แต่วิรดากลับอึดอัดในสถานการณ์ตรงหน้า เหมือนเธอเป็นตัวตลกให้สองสามีภรรยา ได้คุยหยอกล้อกันอย่างมีความสุข ทั้งๆที่เธอไม่อยากมานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำ คือฉันขอตัวก่อนนะคะ พอดีฉันนัดกับพี่จีไว้ว่าจะไปทานส้มตำ เพิ่งมีร้านเปิดใหม่ข้างๆกับโรงแรม งั้นวีไปด้วย จะบ้าเหรอ วิรดาเผลอทำตัวใช้น้ำเสียงและสีหน้าไม่ค่อยดีนัก ขอโทษค่ะ อย่าดีกว่าค่ะ คุณอยู่ทานข้าวกับสามีคุณจะดีกว่า ฉันขอตัวนะคะ วรินทร์มองตามหญิงสาวด้วยสายตาละห้อย คนนี้ใช่ไหม อดีตคู่รักของคุณ ที่คุณเคยเล่าให้ผมฟัง เจสันเอ่ยถาม เขาไม่ใช่คู่รักของริน เราไม่เคยคบกันแบบคู่รักค่ะ รินก็แค่แอบหลงรักเธอก็เท่านั้น ผมว่าดูเธอมีใจให้คุณนะ ผมดูออก แววตาที่เธอมองคุณมันฟ้อง ถ้าเป็นแบบนั้นได้ก็ดีสิ แล้วสามีของเธอล่ะ วีไม่มีสามีค่ะ คู่หมั้นของนางเสียตั้งแต่นางยังไม่ได้แต่งงาน โอ้ มันเป็นเรื่องเศร้า น่าสงสารเธอจัง ค่ะ รินก็สงสารเธอ วีรดา เดินออกจากห้องอาหารเรือนแก้วด้วยความสับสนภายในใจ สามีของนายสาวช่างเป็นคนมีเสน่ห์ พูดจาดีดูสุภาพและอ่อนโยน แบบนี้นี่เอง นายสาวเลยตกลงปลงใจกับเขา แล้วทำไมวรินทร์ถึงได้มีทีท่ายังสนใจในตัวเธออยู่อีก ทั้งๆที่สามีก็ดีขนาดนี้ วีรดารู้สึกปวดร้าวลึกๆภายในใจ เห็นทีเธอต้องทำอะไรสักอย่างให้ชัดเจนแล้ว ถึงแม้ต้องฝืนทำก็ตาม วรินทร์จะได้เลิกสนใจในตัวเธอเสียที วีรดารีบเดินมารับโทรศัพท์ขณะที่เธอกลับมาจากกินข้าว ค่ะคุณริน ค่ะ ฉันจะเข้าไปเดี๋ยวนี้ ไง ส้มตำอร่อยไหม ค่ะ จริงๆแล้ว เธอไม่มีนัดแต่อย่างใด และไม่ได้ไปทานส้มตำด้วย คือเมื่อกี้รินคุยกับคุณพ่อ รินต้องไปดูงานที่ต่างจังหวัดสัก 2-3 วัน ค่ะ คุณรินไม่ต้องห่วง งานทางนี้ฉันจะดูแลให้ ดูแลอะไร วีต้องไปกับริน วีเป็นเลขารินนะ จะปล่อยให้รินไปคนเดียวได้ยังไง ฉันต้องไปด้วยเหรอคะ ต้องสิ วีกลัวรินเหรอ เปล่าค่ะ ไม่ต้องห่วง เจสันก็ไปด้วย เราไปกัน4คน ริน วี เจสัน แล้วก็เพื่อนของเขา ก็ได้ค่ะ แล้ววันไหนคะ พรุ่งนี้เช้า รินจะให้รถตู้ไปรับที่หน้าคอนโด 8 โมงเช้านะ ว่าไงสาวๆ คุยเรื่องอะไรกันครับ คุณจิรายุคุณยังไม่กลับเหรอคะเนี่ย คุณรินยังไม่ทันให้คำตอบผมเลย ผมจะกลับได้ยังไง อีกอย่างเมื่อครู่ ผมก็ไปคุยกับคุณลุงมา ท่านบอกให้ผมไปดูงานกับคุณด้วย งั้นเหรอคะ วรินทร์รู้สึกกังวลใจขึ้นมาทันที เหตุผลที่ต้องพาวีรดาไปด้วย เพราะงานมันก็แค่ข้ออ้างก็เท่านั้น จริงๆแล้ว เธออยากไปเที่ยวกับหญิงสาวต่างหาก เธอกะจะทำคะแนนตามที่เจสันได้แนะนำ แต่ถ้าจิรายุไปด้วยแบบนี้ เธอคงต้องเจองานยากเข้าแล้ว คุณรินมีอะไรอีกไหมคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวไปทำงานก่อน ตามสบายเลย มีอะไรเดี๋ยวรินเรียก เดี๋ยวครับคุณวี ผมไปด้วยครับ จิรายุเดินตามวิลดาด้วยใบหน้ายิ้มกลิ่ม ดูขัดหูขัดตาใครบางคนยิ่งนัก เวลาผ่านไปไม่ถึง10 นาที วรินทร์ไม่มีกระจิตกระใจแม้จะทำงานด้วยซ้ำ เธออยากออกไปดูว่าเลขาสาวกับชายหนุ่ม กำลังคุยเรื่องอะไรกัน แต่ก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ส่วนวิรดาเองหลังจากมานั่งโต๊ะทำงาน นางก็ได้ขอสาสางงาน โดยที่คุยกับชายหนุ่มไม่กี่ประโยค จิรายุก็ไม่ได้ขัดแต่อย่างใด งั้นพรุ่งนี้เช้าผมไปพร้อมคุณนะ ผมจะไปรอขึ้นรถตู้พร้อมคุณที่หน้าคอนโดนะครับ ได้ค่ะ แต่เย็นนี้คุณต้องไปทานข้าวกับผมก่อน คุณเลื่อนนัดผมมาหลายรอบแล้วเนี่ย ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเย็นๆเจอกัน ไม่นานนัก วรินทร์ก็เรียกให้เธอเข้าไปหา คุณมีอะไรให้ฉันทำเหรอคะ รินขอนมอุ่นๆสักแก้วสิ ได้ค่ะ เดี๋ยวก่อน คะ คุณจิรายุออกไปคุยอะไรกับวี ตอนนี้เขากลับหรือยัง ค่ะ กลับไปแล้ว แต่ตอนเย็นเขาจะมาใหม่ มาทำไม เขาจะมารับฉันไปทานข้าวค่ะ ที่ไหน แล้วทำไมต้องไป เอ๊ะ คุณริน คุณเป็นคนแบบนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่กัน วิรดาพูดปรามก่อนที่วรินทร์จะแสดงคำพูดไม่พอใจไปมากกว่านี้ ซึ่งวรินทร์เองก็เริ่มรู้ตัว ไปเถอะ ฉันไม่มีอะไรจะคุยแล้ว หลังจากที่หญิงสาวออกจากห้องไป วรินทร์รู้สึกถึงความวุ่นวายภายในใจ จิรายุเริ่มลุกหนัก ถ้าวิรดาเกิดใจอ่อนขึ้นมาจริงๆล่ะ ความว้าวุ่นใจก่อเกิดขึ้นอีกครั้ง วิรดากลับมาพร้อมนมอุ่นๆ ไม่มีคำพูดใดๆ มีแต่ใบหน้าที่เรียบเฉย บางทีมันอาจจะไม่จบตรงที่ไปส่งกลับที่พักนะ มันอาจจะไปจบที่ไหนสักที่ คำพูดที่โพล่งออกมา มันทำให้วีรดารู้สึกฉุนขาดกับคำพูดที่เหมือนดูถูกเธอเช่นนี้ ทำไมคะ คุณอย่าเอาบรรทัดฐานของคุณเป็นที่ตั้ง คุณอย่าคิดว่าคนอื่นจะคิดเหมือนคุณไปเสียหมดทุกเรื่อง และถึงมันจะไปจบที่ไหน มันก็ไม่ใช่เรื่องของคุณ เพราะมันเป็นเวลาส่วนตัวไม่ใช่เวลางานที่คุณจะมาคอยบงการชีวิตใครต่อใครได้ คุณเอาเวลาไปดูแลสามีคุณเถอะค่ะ ฉันขอตัวก่อน วรินทร์ฟังแล้วถึงกับตัวชาไปชั่วครู่ วิญญาณหวงเข้าสิงเธออีกแล้ว คิดแล้วก็อยากจะตีปากตัวเองสัก10 ที เพราะสิ่งที่เธอเผลอพูดไป มันก็เหมือนบูมแมลงที่เธอขว้างไปไม่พ้นตัว มันย้อนกลับมาฟาดอกเธอเต็มแรงจนแทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ วรินทร์สมน้ำหน้าตัวเองด้วยการปล่อยให้น้ำตามันไหลอยู่อย่างนั้น โดยไม่มีการเช็ดออกแต่อย่างใด ความเสียใจที่ไม่รู้จักจบสิ้น เหมือนมันไม่มีวันหมดอายุเพราะใส่สารกันบูด ภาพหญิงชายยืนคุยท่าทางสนิทสนมกัน รอรถตู้อยู่หน้าคอนโด ทำเอาวรินทร์หน้าเศร้าอย่างเห็นได้ชัด เจสันซึ่งนั่งอยู่เบาะหลังกับเดวิด เอื้อมมือมาลูบไหล่เธอเบาๆเหมือนปลอบโยนและเห็นใจ วรินทร์ยกมือขึ้นมาจับมือเจสัน ส่งความรู้สึกขอบคุณในความห่วงใย คุณจิรายุ คุณช่วยไปนั่งกับคุณลุงที ภรรยาผมบอกว่าคุณรู้จักสถานที่คุณจะได้นำทางได้ เออ ก็ได้ครับ จิรายุรับคำแบบไม่ค่อยเต็มใจนัก วีรดาเปิดประตูขึ้นมานั่งข้างๆวรินทร์เธอก้มหัวให้วรินทร์เล็กน้อยเชิงทักทาย แต่วรินทร์กลับทำหน้านิ่งเฉย ซึ่งมันทำให้วีรดารู้สึกเจ็บแปลบอย่างไม่มีสาเหตุ ระยะทางจากกรุงเทพไประนองต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงบนรถ เมื่อจอดปั๊มก่อนจะออกจากเมืองกรุง ทุกคนก็ต่างพากันเข้าร้านสะดวกซื้อ เพื่อเตรียมของทานเล่นที่ตนเองชอบ วรินทร์ไม่ได้ลงเหมือนคนอื่น เธอนั่งหลับหัวพิงกระจกอยู่ในรถ วีรดาเลือกซื้อหลายอย่าง เธอหยุดยืนตรงมุมขนมขบเคี้ยว ก่อนจะหยิบขนมที่เพื่อนสนิทในครั้งที่เรียนมหาลัยเธอชอบ ภาพเก่าๆวนกลับมาอีกครั้ง ทุกนิ้วเต็มไปด้วยขนมที่เธอทำเหมือนเล็บยาว เธอยื่นนิ้วขนมให้คนตรงหน้า เขาใช้ปากงับกินเหมือนเด็กอย่างชอบใจ ในรถที่มีแต่ความเงียบ จิรายุท่าทางจะหลับสนิท เพราะมีเสียงกรนเบาๆ ส่วนวรินทร์ก็ยังคงหลับตาหัวพิงเบาะไปอีกฝั่ง เจสันเอ่ยขึ้น เพื่อทำลายบรรยากาศความอึมครึม คุณวีหิวหรือยัง ผมซื้อขนมมาเยอะแยะ คุณจะรับสักห่อไหม เขาพูดพลางแกะซองขนม ซึ่งทำให้เกิดเสียงจนวรินทร์ต้องตื่น เธอปรับเบาะนั่งตรง เจสันคะ รินขอน้ำขวดหนึ่งค่ะ เจสันยังไม่ทันได้ยื่นน้ำให้ วีรดาก็รีบจับขวดมาบิดฝาเปิด แล้วยื่นให้ก่อน วรินทร์รับไว้ ก่อนจะยิ้มบางๆเพื่อขอบคุณแทนคำพูด และนั่นก็ทำให้วีรดาชื่นใจไม่น้อย วีรดาแกะซองขนม เอาขนมเสียบไปที่นิ้ว 2-3 ชิ้น ก่อนที่เธอจะตัดสินใจยื่นนิ้วให้คนข้างๆ ทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่สมควรทำ แต่วีรดากลับห้ามใจตัวเองไม่ได้ วรินทร์มองขนมในมือก่อนจะดึงมือวีรดาลง แล้วหันไปมองทิวทัศน์ข้างทาง โดยทำเป็นไม่สนใจ แต่ใบหน้าที่เบนไปทางอื่นนั้น กลับมีรอยยิ้มผุดขึ้นมาเต็มใบหน้า วีรดาดึงมือกลับ ก่อนจะดันขนมใส่ปากตัวเองด้วยความน้อยใจ วรินทร์หันกลับมามองไปยังใบหน้าเศร้าหมอง เธอก็เกิดความสงสาร เธอยื่นมือมาจับมืออีกฝ่าย ใช้นิ้วลูบเขี่ยหลังมือเบาๆ ก่อนจะเบนหน้ามองไปดูทัศนียภาพตามเดิม วีรดาก้มมองมือที่จับประสาน ความสุขแผ่ซ่านภายในใจอีกครั้ง